หนึ่งสองสาม
วิลเลจโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
วันนี้แฟนคลับเต็มห้างเลยตกใจมากๆครับเพราะตอนแรกเราเดินออกมาเรายังไม่เห็นแฟนคลับเลย มีขบวนพาเหรดเนี่ยแล้วเราไม่เห็นแฟนคลับเลยพอเดินออกมาเห็นแฟนคลับตกใจมากทั้งสองชั้นเลยเยอะมาก
จริงไม่ได้สองนะสามสี่ก็ยังมีอยู่
ตอนนี้ยังยืนดูพวกเราเขินอยู่นะ
วันนี้มาร่วมงานอะไรเนี่ยแคมเปญงานในวันนี้
วันนี้เราก็มาร่วมงาน RobinsonPixarCarnivalCelebration ซึ่งเขาจัดงานนี้เพื่อให้คนที่จะซื้อของแบบของขวัญปีใหม่อะไรใกล้สิ้นปีแล้วก็จะซื้อให้แบบฝากพ่อแม่พี่น้องอะไรก็เชิญชวนครับเพราะว่าของน่ารักมาก
และเป็นลิขสิทธิ์แท้เลยครับพิซซ่า
ใช่ของพิซซ่า
มีดิสนีย์ด้วยนะ
เพราะว่าแต่ละคนแต่งตัวมาในธีม
นี่เนาะ
เออตัวตัวอะไรยังไงกันบ้างคะ
คือเหมือนธีมเราวันนี้ก็คือเป็น Inside Out อ่าก็แบบคนละสีหลากหลายอารมณ์เลย
ถ้าเปรียบตัวเองเป็นตัวการ์ตูนตัวไหนเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
ตัวไหนก็ได้
เออตัวไหนก็ได้
เอาผมก่อนแล้วหรือเลโก้ก่อนอยากก่อนบ้าง
เลโก้ก่อนก็ได้
อ่ะก่อนบ้างเพราะบนเวทีพี่สุดท้ายไปแล้วให้พี่ก่อน
คงจะเป็น เอ่อ อาจจะเป็น เอลซ่าก็ได้ฮะ โอ้โหสังคมหล่อๆ
Let it go
รู้เลยว่ามีเสียงเข้าหัว
Let it go
อ๋อเลโก้
Yes sir
ทำไมมีความเป็นเหมือนเราอะไร
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นบุคคลที่เรียกได้ว่า แบบเอ่อคาดหวังในหน้าที่การงานคาดหวังในแบบความรับผิดชอบอะไรเงี้ยเหมือนกับเจ้าหญิงเอลซ่าที่เขาแบบรู้ว่าพลังพิเศษของเขาเนี่ยมันอาจจะอันตรายต่อผู้คนอะไรเงี้ยแต่เขาก็ต้องดำรงตำแหน่งในฐานะราชินีอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบตำแหน่งที่ เอ่อเลือกไม่ได้แต่เขาก็มันเป็นความเก็บไว้ในใจเป็นความเหมือนแบบดั่งน้ำแข็ง ซึ่งเลโก้เหมือนตรงไหนกำลังคิดอยู่แบบนึงนะ
ไม่เราสวยเหมือนเจ้าหญิง
สีก็เหมือน
อ๋อเขามาหาคุณเพราะความสวยค่ะ
อันนี้คนละเรื่องครับของเรา
อ่ะพี่นัท
เอ่อ
คิดมาจากบ้าน
แน่นอนว่าต้องเป็นบัซไลท์เยียร์
นี่ทำไมทำไมทำไม
ทำไมคุณอยากเป็นผู้พดุงความยุติธรรม
ไม่ผมชอบคิ้วเขาผมชอบทำคิ้วแบบไลท์เยียร์
อ่ะไหนทำหน่อยทำหน่อย
เนี่ยเขาจะ
วาง
อันใจโพสอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเท่เท่
แข็งแรงกำยำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบเลยก็ดูตั้งแต่เด็กด้วย
ครับ
Toy Story แล้วก็เป็นตัวที่เราชอบเลย
แน่นอน
เราอะเราเป็นไร
เป็นอะไรดี
อยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
ง่ายมากเยอะเลย
อ่ะยกยกตัวอย่างมา
ยกตัวอย่างเช่นไอ้นี่ไง Monsters Inc ไง
Monsters Inc
นี่ผมว่าวิลเลียมเหมือนตัวเขียวๆอ่ะ
เออไหม
ตัวเขียวๆอ่ะเพราะแบบซนๆเหมือนวิลเลียม
ไม่มีตาเดียว
ผมซนเหรอผมไม่ซน
โอ้คุณดื้อเลยล่ะ คุณภาพภาพ
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อโอเค
ไม่จริงผมก็ครับก็อาจจะแบบซนๆบ้างนิดนึงหน่อยแต่ว่าตอนนี้เป็นสีแดงก็คือถ้าแบบเป็นแบบเอ่อจริงๆนิสัยก็แบบเป็นคนแบบร้อนแรงอะไร
เอ๊ะหรือซนนะ
ต่อไปครับผม
ครับผม มีใครรู้จักแอนดี้ไหมครับ
เฮ้ยผมอยากเป็นแอนดี้เหมือนกัน
แอนดี้ที่เป็นเจ้าของของเล่นนะ
เฮ้ย Toy Story เหรอ
ถูกต้อง แบบว่า ชอบเล่นของเล่นครับ
อ๋อ
แค่นั้นเลยครับ
ง่ายดี
ในหัวเราก็คิดแล้วเราเป็นแอนดี้แล้วเราฉีกมาไม่มีใครน่าจะตอบ
เราฟังเลย
งั้น ผมเป็น เป็นอะไรดี
วูดดี้
เป็นวูดดี้แล้วกัน
ทำไม
ผมอยากเป็นเพื่อนคุณไง
เฮ้ย
เราได้เป็นเพื่อนกัน
Friend
แน่นอนผมอยากเป็นคาวบอยด้วยครับ
โหแล้วแปลว่าคุณก็พิกซ่ามาเลยเด็ก
แน่นอน
ผมหลุดมา โครงการใหญ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เป็นไอ้ snowman
เอ้ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดแบบว่าจะอยู่
โอลาฟโอลาฟ
บิว snowman แต่ถ้าเกิดในพิซซ่างั้นผมขอเป็นเอเลี่ยนเขียวก็ได้เอเลี่ยนเขียว
เออเอเลี่ยนเขียว
น่ารักน่ารัก
จริงไหม
น่ารักจริงชอบชอบ
และเอเลี่ยนเขียวมีหลายตัวด้วยอาจจะ
มันน่าเอ็นดูมันน่าเอ็นดู
นี่มีตุ๊กตาอยู่ที่บ้าน
เฮ้ยจริงเปล่า
มันน่าเอ็นดูมาก
แน่นอนเราเชื่อ
แต่แต่บอกเลยว่าถ้าทุกคนอยากได้อะไรน่ารักต้องมา RobinsonPixarCarnivalCelebration
นี่ไงของเล่นแท้เต็มไปหมด
ของน่ารักเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นหมอนผ้าห่ม
โอ้โหตุ๊กตา
จาน ช้อนส้อมตุ๊กตา ชุดนอน
มีแก้วน้ำด้วยผมเห็นอยู่น่ารักมาก
ต้อง
มีเสื้อเด็ก
เสื้อเด็กนี่สำหรับใครมีลูกนะครับผม
ซื้อให้ลูก
มีน้องก็ได้
มีน้องก็ได้ใครมี
หรือซื้อไปฝากใครก็ได้
ต้องใครมีอีเวนต์ปีใหม่ โลกแล้วตายแล้วอีกสองวันปีใหม่ ไม่รู้จะเอาของไปให้ใคร
เออ
นี่มาโรบินสัน
ใช่
ง่ายมาก
ได้ข่าวว่าอีเวนต์นี้จัดยาวๆจนถึง
หกมกรา
หกมกรา
ถูกต้องแล้วก็แถมด้วยการเหมือนแบบทำบุญไปด้วย เพราะว่า เงินบางส่วนเนี่ยหรือว่า
ไอ้ถ้าซื้อการ์ดจะมีการ์ด
อาซื้อการ์ดใช่ซื้อการ์ดแบบว่าเอาอวยพรอะไรเงี้ยก็จะแบบเงินก็จะแบบว่าไปให้กับ น้องๆมูลนิธิด้วยใช่ครับ
ทำบุญไปด้วยกัน
ก็ทำบุญร่วมไปกับพวกเราไป
ครับผม
อันนี้มาถามสัมภาษณ์พวกเราบ้างเพลงล่าสุดที่ปล่อยไปโหกระแสดีมาก
เพลงอะไรครับ
โอ้ย
อ๋อให้เราตอบ
อ่าเพลงเพลงอะไรครับ LYKN
หนึ่งสองสาม
ยอมไม่ลอง Trick or Treat
เป็นไงบ้างหลายๆคนที่ชอบเพราะว่าดนตรีติดหูท่าเต้นก็น่ารักด้วย
คือเป็นเพลงที่คือก่อนหน้านี้ก็เป็นเพลงพุ่งใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
เพลงหนักๆมาอะไรเงี้ยจนมาถึงเพลงนี้ก็แบบว่าอยากกลับมาน่ารักบ้าง
ใช่
คล้ายๆอึมๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าด้วยความที่เรามีสไตล์การเต้นที่หนักตลอดทีนี้ก็อยากแบบลองเบา
ลองครับ
ไม่ใช่เบาลงหรอกเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนสไตล์การเต้นเป็นสไตล์ที่
เบาไหม
LYKN ไม่ค่อยได้เต้น
ใช่
อ่า
อาจจะแบบโอ s คูลหน่อย
ใช่ครับผม
แซวอะไรยังไงบ้าง
มีปริ้นให้ดูไหมครับไม่ได้ไปดู
เฮ้ยดูเราเราดูอยู่เราอย่าไปโกหกเขา
ก็แบบเห็นว่าเราเปลี่ยนไปเยอะเลย
เออ
ซิงเกิลแรกมาจนถึงอันซิงเกิลนี้ก็คือแตกต่างไปหลายรสชาติมาก
ไม่มันเขามีภาพภาพเปรียบเทียบด้วยนะภาพเปรียบเทียบจากแบบว่าฮาโลวีนปีที่แล้ว
อ่า
แล้วก็ปีนี้เป็นยังไงบ้างก็คือแบบว่าแตกต่างกันด้านแบบว่า ของพวกเราด้วย image ของพวกเราด้วยแล้วก็เออทางด้านเพลงด้วยใช่
เรื่องต่อไปมันจะยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไหม
เออจริงๆก็อยากจะแบบว่าลองทำอะไรใหม่ๆบ้างเพราะว่าซิงเกิลที่เจ็ดเนี่ยก็คือแบบว่าในเพลงเพลงหนึ่งก็แบบว่ามีหลายแนวด้วยใช่อย่างเช่นแบบว่าท่อนของพี่โฮมก็เป็นแบบเป็นท่อนที่
ซาซ่ามาเลย
ใช่ซาซ่ามาเลยแบบว่าไม่เคยไม่เคยทำมาก่อน
ตอน ส่วนตัวไหมหรือว่าเราได้คิดถึงแนวก็คือเอาไว้บ้างไหม เราได้คิดใน part ของตัวเองกันไว้บ้างไหม
หมายถึงอะไรนะครับ
ที่เอาคุยกับฉัน
หมายถึงอะไรนะฮะ
หมายถึงว่ามี create ความฝันอยากจะทำเพลงอยากทำอะไรที่เป็นแนวของตัวเองบ้างไหมเออ
คือในอนาคตของ LYKN ในอนาคตของ LYKN นะครับ ก็ เหมือนเราก็ได้คุยกับผู้ใหญ่ไปบ้างแล้วครับว่าแบบว่าในอนาคตอันใกล้ปีหน้าเนี่ยเราทำอะไรบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็ให้การบ้านเรามาแบบว่าไปหาสไตล์หรือไปหาอะไรที่เราอยากทำมาทั้ง ทั้งกลุ่มและทั้งแบบ เดี่ยวด้วยว่าแบบเราอยาก present ตัวเองออกไปทางไหนอะไรเงี้ยครับใช่ก็สำหรับซิงเกิลของปีหน้าจะเริ่มต้นด้วยแบบว่า LYKN ก็จะแบบ
เฮ้ย
เลโก้ฮึบเลโก้ฮึบไม่ได้พูดหมายถึงว่าเราต้องรวมหัวกันก่อนแล้วค่อย ผลิตผลงานออกมาอยู่เนาะ
ก็ห้ามไว้ก่อนไงเผื่อมีอะไรหลุดออกไปห้ามไม่ทัน
ไม่มีไม่มีหลุดหลักไว้ก่อนเลยบอกเลยที่ professional
โอเค man
ไม่คือบางคนชอบแบบว่า อาร์ แอนด์ บี easy listening หรือว่าแบบว่าผมชอบร็อกเงี้ยก็แบบว่าเอามาแบบ brainstorm กันว่าแนวพวกเนี้ยสามารถมารวมกันแล้วก็แบบเอาไปเป็นแบบแนว T-pop ได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยใช่ก็ลองดูว่าอาจจะแบบว่าเป็น color ใหม่ๆของ T-pop บ้าง
มันว่าปีหน้าจะเห็นทุกคนโตขึ้นเป็นหนุ่มมากขึ้นเลยนะคะจะได้โชว์ความเป็นหนุ่มมากขึ้น
ก็ปีหน้าเราโตขึ้นแน่นอนครับ
มีอะไรมีอะไรหน่อย
อ๋อหมายถึงว่าคือด้วยความที่ LYKN เพลงเนี่ยก็จะค่อยๆโตขึ้นไปตามแบบว่า ความที่เราเริ่มเดบิวต์มาแล้วด้วยคือตอนนี้ก็จะสองปีแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มีหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าอยากพัฒนาไปได้ให้มันมากขึ้นไปกว่านี้อีกอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงแรกๆก็อาจจะมีข้อบกพร่องตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยซึ่งผ่านมาถึงตรงนี้เราก็รู้สึกว่ายังมีบางจุดที่ LYKN ยังทำได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยแม้จะผ่าน Unleashed คอนเสิร์ตมาแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ายังมีอีกหลายเป้าหมายที่ LYKN อยากทำให้ได้แล้วก็อยากให้ LYKN ทุกคนลองติดตามดู
part เพลงจบไปแล้วค่ะ part ซีรีส์กันบ้าง
นี่
เออเป็นไงบ้างแต่ละคน
ThamePoSeries Heart That Skip a Beat ใกล้แล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว
ตื่นเต้นไหมครับ
ผมพูดชื่อขนาดนี้แล้ว
ใกล้แล้วอะไรอย่างงี้
เอาจริงๆเอ่อช่วงนี้คือตอนนี้เราเหลือประมาณอีกหกคิวเองเราก็
น้อยมาก
ใช่ครับก็ตอนนี้มีแค่แบบว่าเป็นคืออยากจะบอกว่าแบบเป็นซีนที่แบบว่าแต่ละซีนก็
อ่ะดีๆอ่ะดีๆซีนอะไรซีนอะไร
อ๋อ
ซีนอะไร
เป็นซีนที่ซีนใหญ่ๆนะ
เออ
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากใหญ่
เกือบแล้วเกือบแล้ว
คือด้วยความที่อ่าซีรีส์ของเราเป็นเกี่ยวกับ T-pop ด้วยนะครับก็ มันก็เกี่ยวกับการเต้นบอยแบนด์อยู่
เออ
ด้วยความที่ member นะครับในวงเนี่ย member ห้าคนเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นศิลปินอยู่แล้ว
จ้า
แล้วในเรื่องก็เป็นศิลปินอีก
เออ
แล้วแปลว่าเราทำถึงแน่นอน
นี่ อยากให้เราติดตามกันใกล้แล้วใกล้แล้วเร็วๆนี้น่าจะมีอะไรมาให้แบบว่าทุกคนได้ตื่นเต้นกัน
ใช่แล้วก็มีจริงๆแบบว่ามีพี่นักแสดงหลายคนนะครับที่มาเล่นในบ้านจีแล้วก็มีพี่เอสด้วยครับที่เล่นคู่
ฝากด้วยฝากด้วยครับ
ความเข้มข้นมันจะขนาดไหน
โอ้เข้มแน่นอน
มีทุกรสชาติครับผม
มีรสชาติอะไรบ้างไหนบอกมาสิ
รสชาติอร่อยแน่นอน
นี่เรียกว่าลงมากลมกล่อม
บอกเลยว่าอะไรที่คุณไม่เคยเห็นเนี่ยก็จะได้เห็น เพราะว่า character แต่ละคนเนี่ยก็จะแบบว่าอาจจะต่างหรือไม่ต่างกับตัวจริง มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้
ครับผม
แล้วก็บอกเลยว่าเป็นเพราะว่าเป็นซีรีส์แบบว่าซีรีส์บอยแบนด์ก็มีเพลงให้ทุกคนฟังอย่างแน่นอนครับผม
บอกบอกนิดนึงว่าเพลงเยอะมาก
โอ้
ใช่เพราะพวกเราไปพวกเราไปซุ่มอัดกันมาแล้ว
ประมาณเจ็ดสิบแปด
อ่าร้อยกว่าเพลง
ใช่แล้ว
ก็ร้อยร้อยนิดนิด
ประมาณ
ร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ไม่น่าจะจบดี
ไม่เก่งนั่นแหละ
ไม่แต่เพลงของวงมาเนี่ยก็จะแตกต่างจาก LYKN ก็เลยอยากให้ทุกคนรอฟังเพราะว่า มันไม่เหมือน LYKN เลยเอางี้อันนี้ดีกว่า
โอเค
ใช่ใช่
เพราะเราฟังแล้วแบบเอ้ย มันไม่เหมือนกันเลย
ไม่ได้แบบว่า
โอ้รอเลย
character ของทั้งห้าคนอ่ะมันแบบไม่เหมือนตัวจริงเลยใช่ก็อาจจะแบบมีเหมือนบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่เหมือนเลยครับก็แบบว่าแนวเพลงก็เลยแบบว่าจะแตกต่างจาก
ใช่
LYKN มากพอสมควรเลย
อยากให้เราติดตามกัน
อยากรู้ถึง character ห้าคนนี้ character ที่แต่ละคนได้รับคนไหน ความรู้สึก
เอาเท่าที่พูดได้
คนไหนยากที่สุดเออ
อ่ะเริ่มจากน้อง
เอาที่เขาก่อน
เลโก้ก่อนเลยครับ
ตั้งนานไม่โยนอันนี้เรื่องการตัดสินใจร่วมกันเนี่ยไม่โยน
เอาเท่าที่
ครับก็
เออมันไกลมันไกลจากตัวเรา
พูดได้
อ่า
แค่ไหนเอาเอาแค่แบบ spoil
นิดหน่อยนิดหน่อย spoil น้ำจิ้ม
เล็กน้อยเล็กน้อย
คือผมว่ากับซีรีส์เรื่องแรกอย่างเงี้ยผมมันก็ อาจจะต้องเป็นบทที่สำหรับตัวน้องเลโก้เองจะไม่ได้ไกลตัวมากแต่นั่นคือความท้าทายของเลโก้ที่ต้องทำให้เลโก้ในตัวจริงกับเลโก้ในซีรีส์ต้องแตกต่างกันครับผมอ่ามันก็จะมีมุมที่ อ่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากให้ทุกคนจะได้คอยติดตามเพราะว่า conflict ก็จะไม่ได้มีแค่เป็น conflict ของตัววงก็จะมี conflict ของตัว member ด้วยยังไงก็รับรองว่ามันจะเป็นเอ่อซีรีส์ที่ นอกจากได้ความสนุกแล้วมันจะได้แบบข้อคิดหลายๆอย่างมากๆเลยครับยิ่งกับเอ่อวงการ T-pop ที่ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสเนาะมันก็อาจจะเป็นได้แสดงมุมที่ทุกคนอาจจะอยู่ในความคิดแต่ว่า แบบ จะได้เห็นว่าปัญหาตรงนี้มันคืออะไรใน industry นี้ครับผม
ตอบรวมๆแล้วนะที่เหลือนะคาด
ตอบดีมาก
ตอบดีมาก
หวัง
ไปพี่นัท
ฟังพี่นัท
ไม่ใกล้เคียงเลยครับ
นัดลอยเลยเมื่อกี้พี่นัทลอยเลย
ไม่ฟังอยู่ฟังอยู่
เป็นยังไงบ้าง character จุนจุน
ของผมคิดว่า character ผมน่าจะ ไกลตัวผมมากพอสมควรนะผมรู้สึกว่าตัวเองกับตัวที่ผมเล่นก็คือจุนนั่นเองนะครับก็แตกต่าง หลายๆเรื่องตั้งแต่การเวิร์กช็อปแล้วก็คือผมต้องเวิร์กช็อปในด้านที่ผมไม่มีเลย แล้วก็ make มันขึ้นมาให้มันออกมาเป็นตัวละครที่จุนนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผม จะเปลี่ยนไป เยอะมากๆทุกคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นผมในสีแบบที่ทุกคนเห็นทุกคนเห็นในแบบการเป็น LYKN อะไรอย่างเงี้ย ในวงมาผมก็จะเปลี่ยนไปด้วยทุกคนอยากให้ติดตามครับว่าจะเป็นยังไงว่าจุนจะนิสัยเป็นยังไง
อ่า
character เป็นยังไงต้องรอติดตาม
ผมก็รับบทเป็นเทมครับก็เอ่อ รู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนตัวไม่เหมือนวิลเลียมเลยแบบเลยเพราะว่า ด้วยความที่ผมแบบว่าค่อนข้างจะแบบว่าอ่ะตัวจริงวิลเลียมอาจจะแบบว่ามีความสมาธิสั้นนิดๆอะไรเงี้ยแบบว่าชอบทำนู่นทำนี่ดีด้าตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่า พอ แต่ว่าพอไปเป็นเทมเนี่ย มันจะมีความแบบเป็นเป็นผู้นำเลยเป็น leader เป็น leader ที่แบบว่าเหมือนแบบคอยตัดสินใจทุกอย่างเพื่อเพื่อเพื่อทุกคนในวงใช่ครับหรือว่าแบบ เป็นคนที่คอยแบบว่ารับสารเพื่อนแบบว่าเพื่อนมีปัญหาอะไรก็จะแบบว่าคอยแบบคุยกับ เทมให้ได้ใช่คือ
ใช่
ครับผมส่วนส่วน
สวน
ส่วนที่บ้านน่ะดีแลน
ส่วนส่วนผมนะครับ ผมก็ ของผมเนี่ย ผมอะคือตัวจริงอะไม่ค่อยไม่ค่อยโกรธใครง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเออแล้วในเรื่อง
แต่ตัวจริงดีแลนก็คือแบบว่า มันจะแบบว่าดูเป็นก้างขวางคอของโลกใบนี้
ก้างขวางก้าง
ก้างขาขวาง
ก้างขวางคอ
ก้างขวางคอนะครับของโลกใบนี้ก็ จะอารมณ์ฉุนเฉียวแล้วก็ดูร้อนดูร้อนระอุกว่าแบบตัวจริงของผมอะไรอย่างงี้ก็ แต่ว่า อันนี้แรกมันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันมีปมของมันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ อยากให้ทุกคนติดตามอะไรเงี้ยเพราะว่า ด้วยความที่ตัวละครมันเยอะในเรื่องนี้ก็บอกเลยว่ามีปมหลายปมของแต่ละตัวละครให้ทุกคนแบบคอยติดตามว่าแบบว่า มันจะคลายปมของตัวเองได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ ฝากด้วยครับ
ครับผมก็ในเรื่องเป็นเปเปอร์นะครับเปเปอร์ก็จะสำหรับผมก็จะมีความต่างกันอยู่ คือคือถ้ามองเผินๆแบบว่าถ้าเริ่มดูแรกๆผมก็อาจจะแบบมันอาจจะมีกลิ่นของตุ้ยอยู่แหละแต่ว่ามันจะเป็นตุ้ยที่แบบว่าเป็นอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่เปเปอร์ในเรื่องจะมีความเหมือนมีความโตกว่า แล้วก็มีความนิ่งกว่าตุ้ยอะไรเงี้ยตุ้ยก็จะดูแบบดุกดิกดุกดิกพูดมากๆเสียงดังอะไรเงี้ยแต่เปเปอร์ก็จะแบบมีข้อตรงข้ามบางอย่างที่ตรงข้ามกับตุ้ยพอสมควรก็อยากให้ฝากติดตามเพราะว่าเทมโปบอกเลยว่าทุกคนนี่คือตั้งใจทำมากแบบว่า แต่ละคนไม่ว่า character จะเหมือนหรือต่างแค่ไหนก็ต้องทำการบ้านอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าพี่เอสหรือว่าพี่ๆทุกคนนะก็ทุกคนตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้อยากให้ทุกคนติดตามกัน Tempo The Series
สุดท้ายท้ายสุดอยากให้ขอบคุณเอ่อสตาร์ลิมปิกหน่อยบัตรโซเอาไปแล้วเป็นตัวแทนพี่ในค่ายแล้วกัน
นี่
ให้น้องๆ
ครับผม
ก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆนะครับที่ support พวกเรานะครับที่ซื้อบัตร Starlympic ตอนนี้บัตรก็โซเอาไปที่เรียบร้อยแล้ว อยากให้ไปสนุกกันเยอะๆนะครับ ในวันแข่งกีฬาก็พี่ๆตั้งใจกันมาก มีซ้อมกันซุ่มซุ่มซ้อมกันเยอะมากๆอยากให้ไปติดตามขอบคุณมากๆนะครับผม
ครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบติดตามขอบสนามเหมือนกันก็ยังมี live streaming อยู่ใช่
ถูกต้องนอกจากเล่นกีฬาแล้วยังมีมินิคอนเสิร์ตเรียกมินิไหมไม่รู้แต่ว่า
เด็ดจัดเต็มมากได้
จัดเต็มมากคนขึ้นไปเยอะมากเหมือนกันครับ
เต็มที่แน่นอนอย่าลืมนะครับ Thai Ticket Major นะครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยคร
ครับ
ับ
ได้เลยค่ะได้ ไม่จบ
จบ